คำแรกที่ลูกค้าทานของเราเข้าไปอะค่ะก็จะแบบหอมแล้วก็ตามด้วยคำว่ากลมกล่อมพอเราทำธุรกิจเครื่องดื่มนี้เนาะหนึ่งคือเรื่องของคุณภาพที่เราต้องให้ความสำคัญสองคือเรื่องของรสชาติเหมือนของทุกอย่างถ้ามันดีรวมกันมันยิ่งทำให้แบบเราสามารถที่จะเป็นตัวต้นแบบในการต่อยอดเมนูอื่นๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะเมนูที่อยากจะแนะนำนะคะเมนูแรกเลยก็คือชาชักปั่นมุกค่ะใบชาชักของเราเนี่ยมีความหอมกลมกล่อมแล้วก็เมนูที่2ก็คือ Mint Night โกโก้ค่ะซึ่งตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของ Fresh Me เพราะว่ามีความหอมของมิ้นท์มีความกลมกล่อมของตัวนมนะคะแล้วก็มีความเข้มของตัว dark โกโก้ด้านบนเมนูสุดท้ายเลยก็คือ choco brown sugar ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแบบจัดเต็มทั้งท็อปปิ้งไข่มุก brown sugar นะคะแล้วก็แน่นอนมีความกลมกล่อมของนมความหอมละมุนอยู่ในแก้วอยู่แล้วแล้วก็ด้วยช็อกโกแลตด้านบนนะคะ
ชานมหอมมากค่ะ แล้วก็นัวด้วย
ร้านนี้เขาแบบกลิ่นหอมนมมาก
เป็นเมนูนี้เลยค่ะ เป็นเมนูชาชักค่ะ มันหอมนมกลมกล่อมมากค่ะ แบบเข้มข้นด้วยค่ะ
ทุกครั้งที่มาร้านเนี้ยก็คือพนักงานอ่ะก็ใส่ใจเราดีแล้วก็เครื่องดื่มอร่อยบรรยากาศร้านก็สวยด้วยค่ะ
แล้วก็ร้านก็แบบอบอุ่นน่ารัก เป็นแบบร้านคาเฟ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากจะมากับเพื่อนค่ะ รอไม่นานค่ะ แต่ว่าถ้ามีช่วงเที่ยงที่คนเยอะก็อาจจะนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ถ่ายรูปรอได้ค่ะ ชอบบรรยากาศค่ะ แล้วก็เวลาเขาจัดร้านก็น่ารักด้วย แล้วก็รสชาติอาหารอร่อยด้วยค่ะ
บรรยากาศดีค่ะ ขนมและนมอร่อยมาก
ซ้ำแน่นอนค่ะ เพราะเป็นแบบร้านโปรดร้านหนึ่งเลยค่ะ
เยอะมากค่ะน้ำหนักขึ้น <laughs> คือบางครั้งอะค่ะกว่าที่เราจะ test แต่เมนูเราต้องชิมตั้งแต่เวอร์ชั่นแรกสุดแล้วก็ต้องปรับอาจจะปรับทั้งเรื่องของปริมาณนมปริมาณชาหรืออะไรต่างๆค่ะจนกระทั่งมาถึงเวอร์ชั่นที่มัน final มันอาจจะมีบางอันที่ทำได้แบบมากสุดเป็นเดือนเลยก็ยังแบบไม่สามารถจบเมนูได้ก็มีอะค่ะ สำคัญที่สุดคือเรื่องของคุณภาพเราใส่ใจในทุกๆส่วนเลยอะอย่างใบชาเราก็ต้องเลือกชาที่มันดีที่สุดเหมาะกับ Fresh Me ที่สุดถ้าเป็นเมนูช็อกโกแลตเราก็ต้อง test ช็อกโกแลตแบบ test แล้ว test อีกจนได้อันที่มันลงตัวจริงๆนมอย่างเงี้ยค่ะก็ผ่านการ test หลายตัวจนกระทั่งเลือกนมคาร์เนชั่นเพื่อเอามาเป็นหนึ่งในวัตถุดิบหลักของเราในการพัฒนาเมนูกว่าจะจบที่นมคาร์เนชั่นนะคะเราทดลองนมเยอะมากๆเหมือนกว่าจะจบแต่ละเมนูแล้วกันเราให้ความสำคัญกับเบื้องหลังของการ test เมนูมาเยอะอย่างบางนมอาจจะทำให้กลิ่นมันกลบชาของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่การที่เราใช้นมคาร์เนชั่นอะแพรคิดว่ามันคือการดึงรสชาติของเราให้มันแบบเข้มข้นขึ้นแล้วก็กลมกล่อมขึ้น กว่าจะผ่านแต่ละช่วงเวลาค่ะ มันมีแบบจุดเปลี่ยนเยอะมาก แล้วก็มีอุปสรรคเยอะมากมาตลอดทางอะไรเงี้ย แต่ว่าแพรคิดว่าเราโชคดีที่แบบเราอาจจะเป็นคนที่ชอบสิ่งนี้อยู่แล้ว เราก็เลยทำมันขึ้นมา แล้วก็สนุกกับการที่มันต้องปรับตัวหรือพัฒนาไปตลอดอะไรเงี้ยค่ะ วันนั้นที่เรายังเป็นแบบร้านเล็กๆ อยู่ตามมุมมหาลัยนักศึกษาคนนึงอยากทำธุรกิจ แต่มาวันนี้เราสามารถที่จะทำแบรนด์ของเราให้มันเติบโตมา แล้วก็มี100สาขา แล้วก็ส่งต่อให้กับทั้งแฟรนไชส์ให้กับทั้ง end user แล้วก็ลูกค้าหลาย ๆ คนก็โตมากับแบรนด์ของเราตั้งแต่สมัยมหาลัยจนถึงปัจจุบันเนี้ยที่เขาอาจจะเข้าสู่วัยทำงานอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันภูมิใจอะค่ะ